สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้คุณป้าสิพาไปเลาะภูเก็ตเด้อค่ะเด้อหลานสาวว่ายายไปเที่ยวกันบ่เฮาว่าซั่นคุณป้าก็ว่าเอาแล้วแต่ตามใจซั้นดอก เพิ่นละว่าน้องเบิ่งแล้วว่าที่หม้องนี้เป็นตาไปเบิ่งวิวงามเพิ่นว่าเอ้าไปก็ไป หลานสาวก็เลยขับรถพาคุณป้านี่ล่ะค่ะ ไปเลาะค่ะขับมอเตอร์ไซค์เด้อค่ะเด้อมอเตอร์ไซค์ก็สกูปปี้คันน้อยๆซั้นล่ะคุณป้าก็หนักเป็น100โลไคแน่ว่าหลานสาวน่ะตัวน้อย <laughs> คันแม่นโตเท่อกันนี่สงสัยรถยางแตกค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปด้วยGPS ค่ะนำทางค่ะเพราะว่า หลานก็บ่เคยไปค่ะคุณป้าก็บ่คุณป้าบ่แม่นบ่เคยค่ะเคยนั่งรถผ่านซื่อๆค่ะ บ่เคยไปสัมผัสเนาะเนี่ยค่ะเฮาขึ้นเขาแล้วค่ะเฮาไต่เขากันแล้วค่ะ นี่ก็คือทางไต่เขาขึ้นไปป่าตองนะคะท่านผู้ชม ทางนี้เป็นทางลาดชันชันไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยนะคะเด้อแล้วก็คดเคี้ยวอันตรายมากมาย คุณป้านี่ก็นั่งเสียอยู่ท้ายรถนะคะเพราะว่าหยังเกิดมาก็บ่เคยได้ซ้อนท้ายเด็กน้อยๆเนาะ ความที่ว่าคุณป้าเนี่ยเป็นคนมักขับรถเองนะคะ งวดนี้หลานว่ายายนั่งเฉยๆน้องสิขับให้นั่งพะนะโอ้โฮ งานนี้คุณป้าก็ต้องใจแข็งนะคะท่านผู้ชม ในเมื่อหลานสิพาไปเที่ยวก็ต้องไปค่ะเบิ่งแหน่ค่ะโอ๊ยทางก็โคตรโค้งหักทรงหักศอกค่ะท่านผู้ชมเอ้ยนี่คือทางจาก อำเภอกะทู้นะคะขึ้นไป ข้ามไปเพื่อที่จะไปป่าตองกันนะคะนะป่าตองก็คือหาดป่าตองนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ขึ้นไปแล้วคุณป้าก็โอ้โฮวิวก็งามนะคะท่านผู้ชม อันนี้เรานั่งขับมอเตอร์ไซค์ไปกันเด้อค่ะเด้อ ความ แหมความเสียวเสิวนี่บ่ต้องเว้าถึงนะคะเพราะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะบ่แม่นรถใหญ่ เบิ่งแหน่นะคะท่าน ทางโค้งหักศอกก็เป็นตาย้านตาย้านคุณป้านี่โอ๊ยเสียวเก่งจนสิเหี่ยวเหี่ย <laughs> ก็ยอมรับอยู่ค่ะว่าหลานสาวขับรถเก่งอยู่ค่ะ ก็แต่ว่าเราแต่เคยได้นั่งนำนี่ล่ะค่ะ <laughs> ผ่านวัดค่ะวัดงามงามค่ะก่อนสิเลี้ยวไปป่าตองนะคะเนาะแต่ว่าบ่ได้แวะดอกค่ะ แต่ว่างามค่ะผู้ใดมีโอกาสมาเด้อค่ะมาเด้อมาเข้าไปไหว้ เพราะว่าคุณป้าก็บ่ได้อ่านว่าชื่ออิหยังดอกค่ะเพราะว่ารถหลายเนาะก็เลยบ่ได้จอดรถเบิ่งเนาะ แค่รถชะลอตอน รถเลี้ยวกันนี่ล่ะค่ะหม้องนี้ก็เป็นสามแยกค่ะเลี้ยวตรงขวามือก็ลงไปป่าตอง เฮาก็มาผ่านนี่ค่ะ รูปปั้นปลาโลมาค่ะเลี้ยวไปซ้ายนี่ก็คือหาดป่าตองนะคะเด้อเลี้ยวขวานี่ขึ้นเขาค่ะเฮาก็สิขึ้นเขาค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ เบิ่งทางดูค่ะดูปานก็จ่มกันล่ะค่ะว่า มื้อสิเดินทางมื้อสิไปเที่ยวหาวิว มันคือจั่งมืดแท้น้อฝนฟ้าก็ได้อากาศคือบ่เป็นใจแท้น้อว่าซั้นดอก จั่งใดน้อเอาไปก็ไปไหนๆก็มาแล้วนะคะนะ เขาว่าในโทรศัพท์ก็เบิ่งไปเรื่อยนะคะว่าเหลืออีก15 นาทีเพิ่นว่าเหลืออีก4 กิโลเพิ่นว่าเอาผ่านไปค่ะ นี่ค่ะก็ผ่านหาดไปนี่ค่ะคุณป้าบ่ฮู้ว่าหาดอิหยังเด้อค่ะเด้อก็เบิ่งเอาเด้อ แล้วก็สิมีขายของริมหาดนี่นะคะริมถนนเลยค่ะท่านผู้ชม ขายของอยู่ของกินนี่ล่ะค่ะนี่ค่ะนี่เป็นเพิงๆจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นก็สิขายเฉพาะตอนเย็นค่ะ ช่วงกลางวันนี่บ่น่าสิขายคุณป้าคิดว่าเนาะค่ะเนาะรึขายก็บ่แน่ใจเนาะ ซ้ายมือนี่ล่ะค่ะถึงเป็นชายหาดว่าบ่แม่นชายหาดดอกค่ะเพราะว่า เบิ่งแล้วก็บ่มีหาดอะนะ <laughs> มีแต่ก้อนหิน <laughs> เราก็นั่งรถไปเรื่อยๆอีกแล้วค่ะขับรถขึ้นไปเรื่อยยังบ่ถึงค่ะยังบ่ถึงท่านผู้ชม โอ๊ยหลานก็พามาเที่ยวเนาะคุณป้าก็โอ้โฮก็ตื่นเต้นล่ะค่ะ ก็บ่เคยเห็นเนาะเห็นแต่ในรูปในเลิบก็คือจั่งงามแท้เราไปมันสิงามคือว่าบ่เท่านั้นล่ะค่ะ เอาขึ้นเขาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเอาขึ้นอีกแล้ว คุณป้าก็บอกหลานโอ๊ยอย่าขี้เร็วเลยเด้อป้าอิยายตกใจนะลูกว่าซั้นดอก <laughs> มันก็ขึ้นเขาก็คดๆโค้งๆเนาะข้างซ้ายมือก็มันก็เป็นชันแหมหน้าผาแหมมันบ่ย้านจั่งใดท่านผู้ชม แต่ว่าเขาเจ้าก็เก่งค่ะท่านผู้ชมเอ้ยคนรวยอีหลีบ่รวยอีหลีซะสิสร้างได้เนาะท่านเนาะอะรถจอดแล้วค่ะหลานเอารถไปจอดแล้วเราก็มานี่แหละคาเฟภูเก็ตนี่ล่ะค่ะ มาชมวิวค่ะมาดื่มด่ำกันแล้วก็ชมวิวค่ะอะเราเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ โอ้โฮทางเขาค่ะเอามาเบิ่งกันว่าซั้น หลานว่าเราสิกินหยังดีล่ะยายเพิ่นว่าโอ้จักแล้วบักแหน่อันนี้งามเด้อยายเพิ่นว่า โอ๊ยงามยายก็บ่มีปัญญาดอกลูกเอ้ยซั้นน่ะได้แต่เบิ่งเพิ่นนั่นล่ะว่าซั้นดอก <laughs> เขามาแล้วค่ะเขาก็สิมีเมนูอัน เชิญชวนค่ะให้เราชมเมนูก่อนค่ะก่อนเราสิไปชมวิวเราต้องซื้อของกินก่อนเด้อค่ะเด้อ คันซั้นเขาก็บ่ให้ลงเด้อค่ะ <laughs> ต้องสั่งของก่อน บ่แม่นอยู่ซื่อๆแล้วเราสิไปถ่ายรูปเอาวิวบ่ได้เด้อค่ะเด้อ คุณป้าเห็นแต่อาหารฝรั่งก็บ่อยากค่ะเพราะว่ามักแต่ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนี่แหล้วคันได้ไปนั่งกินคือสิแซ่บ แต่ว่าบ่มีเด้อค่ะเด้อก็บ่เอาค่ะก็เลยขอเป็นน้ำ เอ๊ะเอาน้ำอิหยังดีน้อบ่ทีแรกก็ซี้เอาว่าสิเอานมเย็น <laughs> อุ๊ยนมเย็นอยู่บ้านก็มียายว่าซั้นสิมากินเฮ็ดหยังอยู่นี่พะนะ <laughs> เอ้ยคันซั้นเอาน้ำองุ่นก็ได้ว่าซั้นดอกบ่เอาบ่เอาเพิ่นว่ายายหลานว่าเออเอาอันของที่มัน เป็นตาแซ่บกว่านี้แหน่เอาก็เลยเอาว่าน้ำองุ่น คนละแก้วค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องจ่ายค่ะ จ่ายด้วยแอปเด้อค่ะเด้อ ทางกรุงภูเก็ตนี่สิจ่ายด้วยแอปทั้งนั้นเลย สิบ่ค่อยจ่ายเงินสดกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวนี้ทันสมัยสะดวกสบายที่สุดเลยค่ะ จ่ายเสร็จแล้วนะคะก็คนละแก้ว แก้วหนึ่งก็100กว่าบาทนะคะ เฮาก็ไปหาหม้องนั่งค่ะ ข้างบนเฮาบ่นั่งค่ะ เฮาสิลงไปนั่งข้างล่างค่ะท่านผู้ชม โอ้ยพากันแต่งตัวมาสปิดมิดชิดเสื้อก็แขนยาวกางเกงก็ขายาว เบิ่งเขามาแหน่โอ้ยเงิดหลาย เขาแฮ่งใส่สั้นๆเซินๆกัน อันสิเต้นจึกๆนี่คุณป้าคอยลงบันไดเด้อค่ะเด้อคุณป้าบ่ได้ถืออันไม้เซลฟีไปนำ มันก็เลยบ่เรียบบ่อิหยังมันก็เลยสั่นตึกๆตักๆนี่ค่ะเนี่ย มันทางบ่แม่นทางลาดนะคะทางลาดบ่หลายเนาะมันสิส่วนมากสิเป็นทางลาดชันน่ะค่ะ เพราะฉะนั้นตั้งการเดินเหินต้องระวังค่ะเพราะว่าอันตรายมันสิกลิ้งลงไปนี่ล่ะคุณป้าก็ย้านมันชันหลาย <laughs> แขกที่มาส่วนมากก็สิเป็นแขกคนจีนค่ะ คนจีนมาถ่ายรูปค่ะ แล้วก็คนแขกค่ะ แขกอินเดียจั่งซี้ล่ะค่ะมาถ่ายรูปเอาวิวซื่อดอกค่ะ คันแม่นมีแดดก็สิมีฝรั่งอยู่ค่ะเพราะว่าสิได้เบิ่งพระอาทิตย์ตกน้ำปรากฏว่ามืดครึ้มมาอีกแล้วค่ะได้ถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆกินน้ำอิ่มแล้วก็ต้องพากันกลับแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า คือย้านฝนตกกลางทางเพราะว่าย้านเราเปียกอะเนาะค่ะเนาะก็ได้วิวได้เวิวกันจั่งซี้ล่ะค่ะได้วิวแล้วก็โอ๊ะ น้ำก็บ่แซ่บดอกก็แซ่บคือจั่งซั้นล่ะค่ะก็ปกตินั่นล่ะค่ะน้ำ <laughs> คุณป้าก็เลยพากันกลับแล้วค่ะกับหลานเนาะจักสิอยู่เฮ็ดอิหยังหั้นนะ <laughs> ได้วิวสวยงามนะคะมาโชว์ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อวิวงามอยู่ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดอยากไปก็ไปเด้อค่ะ วิวงามอยู่ค่ะข้างทางทางไปนี่ค่ะ ป่าตองนี่ค่ะ มาทาง airport นี่นะคะทางสนามบินนี่นะคะขึ้นเขานี่ค่ะไต่ว่าแล้วคุณป้าก็พากันกลับกันเด้อค่ะเด้อวิวงามมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ